ได้ยินคำพูดกระซิบครับว่าแบบ โหน้องเขาสักเต็มตัวเลยน่ากลัว ไปเหอะไม่ซื้อดีกว่า
ตอนนั้นยังไม่ได้เสริมหน้าอกนะคะ เราก็เหมือนแบบว่าอยากมีจุดเด่นอะไรสักอย่างบนกลางหน้าอก หนูก็เลยเลือกที่จะสักรอยกุหลาบนี้ค่ะ
ใช่ครับตอนแรกลังเลมากครับแล้วเพราะ ครอบครัวแบบเหมือนแบบต่อต้านนิดๆอะเรื่องแบบการสัก
เห็นอาจารย์เห็น แบบ เฮ้ยทำไมเท่จังเสื้อยืดกางเกงยีนมีรอยสัก สักเต็มคอสักเต็มแขนเซ็ตผมแต่ยังดูเท่อะ เออแล้วเราก็แบบแต่ตัวเราเกลี้ยงอะ แล้วเราเราก็อาชีพนี้แล้ว เราก็ ไปสักครับกับร้านร้านหนึ่งเป็นร้านดังด้วย แล้ว คือ เราเราเราเริ่มชอบแล้วแต่มันก็ไม่ประทับใจอีก เพราะว่าอันดับแรกเลยครับด้วยราคาที่ปิดจบกันไม่ตรงแล้วก็สักไม่ตรงปกแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราแบบ อื้อหือ แม่งเรียนสักแม่งเลยดีกว่าเป็นช่างสักเองดีกว่า
ก้าวเข้าสู่วงการรอยสักตั้งแต่อายุ สิบหก นะคะ เริ่มจากรอยสักแรกคือรอยสักนี้เลยค่ะ ก็คือดูจากสื่อโซเชียลต่างๆ แล้วเราชื่นชอบรอยสักนี้ รอยสักอื่นเรื่องที่ตามมานะคะ ก็จะมีตัวเลขอันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีดวงตา แล้วก็อันนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือกุหลาบที่เพิ่งสัก ตอนนั้นยังไม่ได้เสริมหน้าอกนะคะ เราก็เหมือนแบบว่าอยากมีจุดเด่นอะไรสักอย่างบนกลางหน้าอก หนูก็เลยเลือกที่จะสักรอยกุหลาบนี้ค่ะ
อ๋อคือที่บ้านอยากให้เป็นข้าราชการครับคืออยากให้เป็นเหมือนลุงครับลุงเป็นตำรวจ แต่ตำรวจอะคือผมสอบไม่ติดหรอกผมเคยไปสอบหลายรอบมานะครับผมก็เลยไปจบที่ เรียนครุศาสตร์ใช่ครับ ก็เรียนครุศาสตร์มาจนจบ ครับพอโอเคผมตามใจที่บ้านได้ละ ผมก็เลย ค่อยๆเริ่มเข้ามาสักตัว
โหความน้อยใจเนี่ยคือจริงๆผมเจอคำพูดมาเยอะนะครับหลายคำพูดมากเลยแต่ว่าที่ที่ชัดเจนที่สุด แล้วก็สัมผัสได้สัมผัสได้เลยครับก็คือเราเราได้ยิน ย้อนกลับไปเมื่อโควิดซีซั่นสองครับก็คือร้านสักถูกสั่งปิด เราให้บริการสักลูกค้าไม่ได้ ผมก็ได้มีโอกาสไปเปิดร้านกาแฟครับแล้วทีนี้ด้วยความที่ผมมีรอยสักเต็มแขนเลย แล้วก็มีออกแลบนอกเสื้อตรงคอนิดหน่อยคู่แฟนคู่หนึ่งผู้หญิงผู้ชายเขาเขาเดินมาคือเขาเขาจะมาซื้อกาแฟร้านผมนี่แหละครับ ได้ยินคำพูดกระซิบครับว่าแบบ โหน้องเขาสักเต็มตัวเลยน่ากลัว ไปเหอะไม่ซื้อดีกว่า ใช่แล้วแบบ เราได้ยินนะเราเราเราสั่นคลอนเลยอะเราแบบ เราน้อยใจอะ ซึ่งแบบเฮ้ยตัดสินเราได้ยังไงอะว่าแบบน่ากลัว ไม่ใช่นะมันไม่ใช่ตรงรอยสักนะ เนี่ยครับที่ที่แบบ ที่ฝังใจมาตลอด
ตอนแรกหนูมั่นใจในรอยสักกุหลาบมากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูยังไม่ได้เสริมหน้าอก รอยสักกุหลาบนี้ทำให้เป็นจุดเด่นของหนูและหนูก็ชอบมากเลยค่ะ และพอวันเวลาผ่านไปหนูเสริมหน้าอก หนูกลายเป็นหน้าอกกลายเป็นจุดเด่นใหม่ ก็คือความมั่นใจในความไม่มั่นใจใหม่ของหนูค่ะ
ก็ลังเลพอสมควรเลยแหละแล้ว ตอนมาเป็นช่างร้านเต้ครับช่วงเดือนแรกอ่ะผมไปทำงานประจำอยู่แล้วก็พอมีงานผมก็หยุดงานประจำหนึ่งวันแล้วก็มาสักครับแล้วพอสักพักผมก็ เออใช่แล้วแหละ ใช่ละเราจะทำงานนี้แหละเราจะเป็นช่างสักนี่แหละเราจะทำงาน black work นี่แหละ ผมก็ลาออกจากงานประจำเลย แล้วก็มาอยู่กรุงเทพเลยครับเป็นช่างจักรประจำร้านแบบ ไม่ทำงานอะไรแล้วครับคือจะมาสักวาดรูปอย่างเดียว
แต่พอเราได้สักรอยกุหลาบมาแล้ว แล้วเราเสริมหน้าอกขึ้นมา ก็คิดที่มีความคิดที่อยากจะลบ เพราะว่าเรามีความมั่นใจใหม่ ในความมั่นใจใหม่ในที่นี้ก็คือสรีระของตัวเองค่ะ หน้าอกที่ทำให้หนูมั่นใจมากกว่าขึ้นค่ะ
ครับก็เลยทุ่มมาให้มันเลยแล้วก็ เริ่มเริ่มเริ่มคิดที่จะเริ่มออกแขน ออกคอ ออกข้างนอกแล้วครับ เริ่มเริ่มคิดแล้วเพราะ เพราะสิ่งที่เคยอยากจะเป็นครูราชการมันก็แบบ หดลงเรื่อยๆครับพออายุมันสูงขึ้นนะครับมันก็แบบค่อยๆหดลงหดลง ผมก็จะมุ่งไปทาง โอเคทางสักเนี่ยแหละ
อืม สำหรับมุมมอง หรือทัศนคติที่ไม่ดี ต่อ คนที่มีรอยสักอะครับ ผมอยากให้เลิกอะครับ จริงๆแล้วคนมีรอยสักมันไม่ได้น่ากลัวนะครับอย่าเหมารวม ผม อ่ะตัวผมเองผมสักแต่ผมมีความมั่นใจในตัวเอง ระดับหนึ่งเลยครับว่าผมไม่ไม่ใช่คนเลวร้ายแน่นอน แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมแน่นอนครับ แล้วตัวอย่างก็มีให้เห็นครับทั้งดาราคนดังนักธุรกิจคนที่ประสบความสำเร็จที่เขามีรอยสัก ก็เป็นตัวอย่างให้เราเห็นชัดเจนแล้วว่านี่ไงคนดีคนหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยครับเลิกนะครับกับทัศนคติที่แบบ ไม่ดีกับคนที่สักอะครับ